สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ
本気で相手してあげるわ。
กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้ครับโอ้โหเทศกาลฮาโลวีนเพิ่งอัปเดตวันนี้ สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วมากับตู้ใหม่ครับ โนเอลชุดฮาโลวีนครับโอ้โหสวยงามจัดๆแล้วก็น้องชามี่ด้วยนะ
なあなあ、
แต่ผมบอกก่อนเลยว่าคือ
その美味しそうなの、私にも送れよ。
ผมเนี่ยมีทั้งชามี่และโนเอลที่เป็นทีม PVP อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นี่น่าจะเอาแค่ได้ตัวละครแค่โนเอลตัวเดียวแล้วก็พอเลยนะครับผมนี่ฮะคือจะบอกว่าโนเอลชุดว่ายน้ำนี่ยังคงเป็นเทพของ
ありがたく思うのね。
PVP อยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับชามี่ชุดว่ายน้ำครับชุดว่ายน้ำทั้งคู่เลยนะครับผมอันนี้สายสีฟ้า
チャーミーの出番だね。
healer ส่วนอันนี้สายสีแดงโจมตีนะครับ
助けてあげるからありがたく思うのね。
ดีทั้งคู่ใน PVP นะครับ เพราะฉะนั้นชุดฮาโลวีนผมอาจจะไม่ได้จัดหนักจัดเต็มมากๆ อาจจะไม่ได้ปั้นสุด อันนี้ผมขอคิดไว้ก่อนละกัน หรือไม่ก็รอดู skill อะไรเผื่อมันจะดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้ด้วยฮะ
本気で相手してあげるわ。
ใน ภารกิจของซีซั่นใหม่นะครับ สามารถเอากุญแจไปทำภารกิจเพื่อแลก2ตัวนี้ได้นะครับ เอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ ผมจะสุ่มนะครับ จะสุ่มตู้นี้ เอาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งก่อนการันตี แล้วผมก็จะหยุดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปให้ดู skill เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่บอกว่าได้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วจะหยุดก็คือผมจะอัพ ที่ขาดอีกตัวหนึ่งใช่ไหม สมมุติว่าได้น้องโนเอล อีกตัวหนึ่งก็จะเอาชามี่ไปปลดกุญแจของ quest ซีซั่นของเดือนนะครับผม โอ้โห แต่อยากได้มากเฮ้ย สวยนะเนี่ย สวยจัดเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดได้น้องชามี่ก็จะเอากุญแจไปปลดน้องโนเอลนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ได้ปั้นสุด แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค ตอนนี้ผมมีตั๋ว 98 นะฮะ มีตั๋ว 98 แล้วดูเพชรฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมกดผิด เมื่อกี้หน้านั้นก็เห็นเพชรอยู่แล้วนี่หว่า เพชรมี 38,000 ครับ ผมดองมา1เดือนนะ เพื่อการนี้เลยครับ ตอนแรกผมรอแอสตาปีกนะ แต่มันยังไม่มานะครับ เพราะว่ามันยังไม่เข้าสู่หมู่บ้านแม่มดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเทศกาลฮาโลวีนมาก่อนแล้ว แล้วรู้สึกเทศกาลต่อไปมันจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับ น่าจะเป็นเดือนธันวา น่าจะเป็นของเดือนธันวา แต่นี่ของเดือนตุลาครับ เดือนตุลาฮาโลวีนมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดมากแล้วครับ จังหวะนี้ครับ ไปก่อนเลยครับ 10 ตั๋ว มีตั้ง 98 ใบมันต้องได้สัก อุ้ย เปิดมาประตูทองแล้วเปิดมาจังหวะนี้ฮะ ลืมตาอ้าปากไหม ถ้าสมมุติว่าได้เลยนี่ฮาเลย โอเค อันนี้ต้องกดข้ามนะฮะ เพราะว่ามันไม่ลืมตาอ้าปากครับ การที่พ่อปู่ของเราไม่ลืมตาอ้าปากมันไม่ได้ SSR โอ้ได้น้องโนเอล SR มาครับ โอ้แล้ว SR มาเยอะจัดแบบนี้ โอเคเลยฮะ โอเคมากๆเลยฮะ ได้เศษ SR มาเยอะๆดีนะครับ เอาไปทำ quest ได้นะครับ ไปกันต่อครับอีก10ตัวครับตรงนี้แล้วประตูทองเปิดมาครับ ประตูทองเปิดมาลืมตาอ้าปากเดียว นี้ไม่ครับ กดข้ามไปเลยฮะ จังหวะนี้ครับ SR มาตึงๆ โอ้โห ไม่นะ โอ้โห จะเกลือไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามีตั๋วเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากเก็บตั๋วไว้สำหรับแอสตาปีกในอนาคตนะครับ มันต้องมาแล้วล่ะ ตรงนี้ครับ ปาตูทองแล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับ โอ้โห ลืมตาอ้าปากสะไม่อีกแล้วเหรอ หลังๆมานี่คือถ้าเกิดดองปุ๊บเหมือนระบบเกมมันรู้นะฮะว่าเราดองเยอะฮะ แล้วระบบเกมมันจะไม่ให้เราง่ายๆนะครับ ถ้ามีตั๋วน้อยๆอ่ะมาสุ่มอาจจะได้นะครับ แล้วเขาเหมือนจะรู้ไง ระบบเกมมันเหมือนจะรู้ไงว่ามีตั๋วน้อยแล้วกดได้เอาไปโชว์ในเว็บอะไรอย่างนี้ ลืมตาอ้าปากแล้วจังหวะนี้มาครับ 4 LR อีกตัวหนึ่งไหมมีตัวเดียวมีตัวเดียวมาลุ้นกัน มาลุ้นกันจังหวะนี้สมุดมาก่อนระดับ R ต่อไปสมุดเหมือนกันระดับ R ต่อไป มีขึ้นชื่อไหมกระทิงดำกระทิงดำ
まずはご飯を食べるのだ。
ชามี่ SR ครับผมชามี่ SR ไปต่อครับอันนี้คือสมุด อันนี้โอเค ลักนะครับมาต่อครับสมุดอีกแล้ว ไปกันต่อครับ สมุดอีกแล้ว มายัง LR อุ้ย SSR อย่างนี้แต่เป็นสมุดนะ โอ้แล้วได้การ์ดของน้องชามี่มาครับโอเคโอเค ก็เดี๋ยว น้องชามี่รู้สึกว่า จะดีกับสำหรับสายเผาไหม้นะครับซึ่งผมไม่มีตัวสายเผาไหม้เลยนะอันนี้ผมกดข้ามได้เลย SSR ได้มาแล้วครับเป็นการ์ดของน้องชามี่นะครับ น้องชามี่จะเก่งในสายเผาไหม้นะครับส่วนผมไม่มีตัวเผาไหม้เลยไม่ว่าจะเป็นฟาน่าหรือว่าหัวหน้าหน่วยราชสีเพลิงนะครับไม่มีเลยนะครับผม ตัว limit ตัว SSR ของสายเผาไหม้ไม่มีเลยครับมาต่ออีก10ตัวครับตรงนี้ฮะ จนกว่าจะได้ตัวครับจนกว่าจะได้ตัวครับตรงนี้ประตูเงินผมกดข้ามเลยนะ โอ้ประตูเงินนะโอ้เมื่อกี้ได้ SSR ไปแล้วไงระบบเกมบอกจะได้เยอะเกินไปหน่อยไม่ได้ฮะ มาดักคอด้วยประตูเงินก่อนครับต่อไปต้องประตูทองแล้วล่ะ10ตัวครับจัดไปครับ โอ้โหประตูเงินอีกแล้วกดข้ามฮะ แล้วก็ลุ้นตรงนี้ว่ากระพริบไหมไม่ครับโอ้โหแล้วอย่างเกลือครับ โอ้โหผ่านไปแล้วจะ100ตัวฮะ จะ100ตัวฮะตรงนี้ไปอีก10ตัวครับ เราเหลือ38ตัวนะไปต่อครับประตูทองครับขอลืมตาอ้าปากเดียวได้ตัวคือจบฮะลืมตาอ้าปากสวยครับ สวยครับจังหวะนี้โนเอล สีอีกอันนึงไม่มาครับ SSR อีกอันนึงไม่มา มาลุ้นกัน อ่ะสมุดเขียวฮะต่อไปสมุดเขียวโอเคต่อไปอ้าวขอกระทิงดำยังไงก็กระทิงดำอยู่แล้วหรือว่าโอ้โหราชสีห์
紅蓮の炎で燃え尽きよ。
อ้าว แล้วหลุดเลท ไอเวนโอ้โหมันบอกว่าไม่มีราช
紅蓮の獅子を団長グレゴレオン・バーミリオン。
มันมาเลยเว้ยแต่มันไม่ใช่ร่างไอ้นี่ไง มันไม่ใช่ร่างของซีซั่นที่เป็นอาจารย์นะฮะไม่ใช่คุณครูนะครับอันนี้ก็เผาไหม้เหมือนกันแม่ แม่บอกไม่มีปุ๊บมาเลยนะครับ ไอตัวนี้รู้สึกจะทำไป 2-3 ดาวแล้วมั้ง ได้ซ้ำเยอะจัดนะฮะ โอ้โห แอคแท็กเกอร์สีเขียวฮะ มาครับ 20 ตั๋ว มาประตูทอง ขอหน่อยเหอะ โอ้โห เจอหลุด rate อย่างนี้เซ็งเลย ลืมตาอ้าปากไหม ไม่ครับ เอ้ย แต่ว่า SSR มาว่ะ พี่น้อง ไม่ลืมตาอ้าปากแต่มาว่ะ อ้าว ได้การ์ดเลยฮะ โอ้โห เมื่อกี้กดข้ามไม่คิดว่าจะได้ คิดว่าอยากได้ตัวแต่ได้การ์ดน้องโนเอลมาแล้ว โอเค ดีมาก โอเค เพราะฉะนั้นเรามีทั้งตัวละครและการ์ดครบแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ตัวละครผมจะรอไปลุ้นการันตีเลย แล้วก็เอากุญแจไปปลดล็อกอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมได้การ์ดมาแล้ว สวยงามมากๆครับ ไปกันต่อครับ อีก 10 ตั๋วครับ โอ้โห แล้วประตูทองมาอย่างนี้ครับ ขอแค่ตัวละครใดก็ได้ สักตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่ง ลืมตาปากไหม ไม่ skip มา โอเค ไม่ขึ้นฮะ น่าจะต้องเสียเพชรแล้วครับ 30,000 กว่าเพชรที่ผมดองมาครับ เกมนี้ดองเพชรง่ายนะครับ เกมนี้ดอง ใช้คำว่าดองนะฮะ อย่าใช้สิ้นเปลืองนะฮะ ผมบอกให้ใช้สุ่มก็จริง แต่ว่าผมดองเพื่อสุ่มอยู่ดีนะครับ อันนี้เสีย 240 เพชรเพื่อต่อครับ นี่เราสุ่มไป 90 ครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ครั้งที่ 100 ครับ ครั้งที่ 100 เปิดมาประตูทองครับ จังหวะนี้ มาครับ ลืมตา อ้าปากไหมไม่ครับ กด skip ฮะ เผื่อ SSR มันจะโผล่มา แต่มันไม่โผล่ครับ ตรงนี้ มาดูกันซิว่าเราจะใช้อีกสักกี่เพชร หรือสักกี่ตั๋วดีฮะ ตรงนี้ผ่านไป100ฮะ แล้วโบนัสตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ 200 ครั้งคือการันตีนะครับ ไปอีก 10 ตั๋วครับ ตรงนี้ฮะ เสีย 1,200 แล้วลุยฮะ มาครับ ประตูทองครับ จังหวะนี้ฮะ ปึ๊บมา ลืมตา อ้าปากเท่านั้น ไม่ครับ ไม่ก็กดข้ามฮะ SR มาเยอะจัด ข้อดีของการสุ่มกาชาอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้เลยนะ คือมันจะได้เศษตัวละครเพื่อไปอัพตัวละครให้เป็น UR สำหรับการทำ quest ประจำสัปดาห์นะครับผม จำเป็นมากนะครับ ซึ่งผมเอาเศษไปแลกรองเท้าเพื่อการฟาร์มหมดเลยนะครับ ในตอนแรกๆ ผมก็เลยไม่มีเศษเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะสุ่มเอาพวกเศษไปทำ quest ด้วยละกันนะครับ ตรงนี้ประตูเงิน โอ้โห เกลือ เอ้ย แต่มี SSR มา โอเค โอเค ยังไง กาตะกะแตน ฮูฮ่า ฮูฮ่า ต่อมา ต่อมา แล้วก็มาเป็นรุ่งอรุณสีทอง ยูโน่ ยูโน่ มาครับ กระทิงดำ ขอคำพูด ลักกี้ โอ้โห สมุดสีเขียวข้ามไป สมุดสีอะไร สีเขียวข้าม สมุดอีกแล้ว สีเขียวข้าม ต่อไปสมุดอีกแล้วเหรอ สีฟ้าข้าม แมกนา มาครับ มาต่อครับ ตรงนี้ โอ้โห สมุดอีกแล้วเหรอ โอ้ ชามิ โอ้ถือว่าคุ้มหรือเปล่านะ ตรงนี้ โอ้โห ได้ชามี่2ใบแล้วครับ การ์ดนะ 120 ครั้งครับ ต่อไปครับ ต่อครับ โอ้โห จะการันตีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ประตูทอง ประตูทอง ครั้งที่ 130 ลืมตา อ้าปาก สวยครับ สวยครับ ปิ้ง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 ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม SSR ผมโผล่มาตัวเดียว แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ มันลุ้นกัน การ์ดเขียว ต่อไปครับ กระทิงดำไหม ขอคำพูด
真の美しさと強さは
คำพูดมาครับ สวยครับ ตรงนี้เป็น
しっかりした食事から。なあなあ、
ชามี่ครับผมตรงนี้ฮะ
その美味しそうなの
โอเค
私にも送れよ。
ได้ตัวละครมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่โดนการันตีครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทำภารกิจรายเดือน แล้วมันจะได้กุญแจมานะครับผม นี่ฮะ ได้น้องชามี่มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่ทำภารกิจใช่ไหม ภารกิจรายเดือนเนี่ยฮะ มันจะได้กุญแจมานะครับผม ผมขาดอีกประมาณ 8 วัน อันนี้ภารกิจนี้คือให้ทำ quest ตรงนี้ครบ quest ประจำวันครบอีก8 วันนะครับ ได้อันนี้นะครับผม ปลดล็อกกุญแจแล้วกุญแจไปปลดตรงนี้ฮะ นี่ฮะแล้วผมก็จะเอากุญแจไปทำกับน้องโนเอลนะครับผม
本気で相手してあげるわ。
เนี่ยฮะ มันขาดกุญแจอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ได้ตัวละครแล้ว แล้วก็ได้การ์ดมาด้วย2ตัวนะครับผม โอ้โห จังหวะนี้ เดี๋ยวผมน่าจะปั้นน้องชามี่ที่เพิ่งได้มาใหม่นั้นนิดนึงนะครับผม วิธีนี้ที่เราสุ่มได้คืออันนี้เนาะ เราทำไป2ดาวแล้วนะครับ ต่อไปขึ้น3ดาวได้ แล้วก็น้องชามี่ที่เพิ่งสุ่มได้ตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราทำ UR เพื่อปลดล็อก quest ประจำสัปดาห์นะครับผม แล้วรอโนเอลปั้น LR นี่ ไปดูตัวละครกันดีกว่าว่าทำอะไรกันได้บ้างนะฮะ เข้ามาที่ตรงนี้ไม่ใช่ มั่วแล้ว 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 นี่สารานุกรมฮีโร่ แล้วก็ไปดูน้องชามี่ก่อนน้องโนเอลแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้ชามี่มาแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงไหนหนอ นี่ฮะ ชามี่ร่างฮาโลวีนนะครับ เราสามารถกดทดสอบฮีโร่ได้ทุกตัว เราสามารถกดทดสอบตัวละครได้ทุกตัวนะครับ อันนี้คือ Ultimate Skill นะฮะ อ้อ แต่ผมปิดแอนิเมชันไว้อยู่นี่หว่า เดี๋ยวผมขอออกแป๊บหนึ่ง ไปเปิดแอนิเมชันก่อน เพื่อความสมบูรณ์ เพื่อความสมบูรณ์แบบนะครับ ออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค วิธีเปิดแอนิเมชันก็นี่เลยฮะ เข้าไปตรงนี้กดตี ตีออกไป แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดแบบเป็น full แล้วก็ออกมานะครับ ที่ผมปิดแอนิเมชันไว้จะได้ตอนฟาร์มมันจะได้นี่ เปิดเป็น full ปุ๊บกดออกครับ full version ออกมา แล้วก็มาดู skill กันนะครับ ผมกดแค่ skill ให้ดูนะ ผมยังไม่รู้ว่าความสามารถของมันคืออะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ฮะ ไปลองชามี่กันก่อนเลยฮะ เป็น Attacker สีแดงนะฮะ Attacker สีแดง เดี๋ยวถ้าเกิดตัวมันดีเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผม ulti วนยาพิษ โอ้ no <laughs> ไปเลย เจ้าแกะยักษ์นี่แน่โอเคเป้าหมายรายเดียวนะ โอ้โหติดสถานะอะไรไม่รู้นะฮะตรงนี้แล้วก็อันนี้น่าจะ อันนี้อะไรโยน โอ้โจมตีหมู่แล้วมีระเบิดด้วยโยนไอ้นี่ให้ เขาเรียกว่าโยนลูกกวาดให้นะฮะอันนี้ติดเผาไหม้ครับตีธรรมดาติดเผาไหม้ นะครับอ๋อ ultimate skill ก็น่าจะติดเผาไหม้เหมือนกันนี่ฮะโอ้โหติด 100% ด้วยป่ะเนี่ย โอ้ติด 100% นะตรงนี้โอเคสวยงามครับโอเคเดี๋ยวดู skill 2อีกทีหนึ่งโยนลูกกวาดให้ตรงนี้โจมตีหมู่บึ้มแล้วก็อ่ะบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดแน่ๆเลยโอเคอ่ะ ประมาณนี้สำหรับชามี่ต่อมามาดู skill น้องโนเอลฮะ มาดู skill น้องโนเอลอ่ะเดี๋ยวเปิดแอนิเมชัน
本気で相手してあげるわ。
ให้ดูก่อนปิ้งสวยงามเป็น debuffer สีฟ้านะครับ debuffer ก็คือสาย debuff นั่นแหละ นี่โอ้โหแล้วกระโปรงอุ้ย กระโปรงสั้นจัดนะฮะอุ้ยเมื่อกี้นี้อุ้ยนี่คือเห็นนะอุ้ย อุ้ยตรงนี้ ulti อะ ulti จะเป็นยังไง อุ้ย โอ้โหต้องปั้นสุดแล้วหรือเปล่า
私は王族よ。
ต้องปั้นสุดแล้วหรือเปล่าตรงนี้โอ้โหเสกฟักทองสีฟ้า โจมตีรายเดี่ยวนะสร้าง debuff อะไรไหม debuff น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ดูไม่ออกเหมือนกันนะว่า debuff อะไรอ่ะต่อไปมอบหัวใจครับ มอบหัวใจให้เปี้ย อันนี้ดึงดูดนะอ๋อโอเคมี provoke นะครับมีดึงดูดนะฮะ เฮ้ยนี่มัน stun คีล่าป่ะเนี่ย โอ้ มีเหมือนมีลดพลังโจมตีเวทด้วยนะครับตรงนี้ skill ที่1ฮะต่อไป skill ที่1skill ที่1โจมตีเดี่ยวหมดนะครับ โจมตีเดี่ยวหมดนะครับแปลว่าถ้า PVP อ่ะอยากดึงตัวไหนเข้ามาหาก็คือใส่ skill 2ยัดหน้าไปก่อนเลยฮะ เนี่ยมันจะ provoke ครับมันจะดึงดูด2ตาด้วยนะเนี่ยมันจะเห็นเลข2อยู่นะครับส่วน ulti ไม่แน่ใจว่าติด debuff อะไรนะ ตรงนี้ วีปูมโอ้โห
私は王族よ。
ulti มันน่าจะตีหมู่มากๆเลยนะเสียดายมันเป็นตีเดี่ยวอะ นี่ฮะมันเป็นตีเดี่ยว แล้วก็ติด debuff นะครับผม2 turn นะ2 turn นะครับผมแต่น่าจะชอบ skill 2แหละ skill 2มันเหมือนโอ้โหเหมือนวีล่าเลยวะ <laughs> ใน ROV นะครับผมโอเคกด skill 2อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
私は王族よ。